ผมเคยมาแต่ งานมาพี่อย่างเงี้ย
อ๋อครับผม
ของมาเขาไม่มาผมไม่มา
ครับผม ครับ มาครับ ถอยหลังครับ โอ้ไอ้นายมาชุบของเอ้ยส่งตาดอยถอย รถตามด้วย เอานะครับผม ของสั่งได้ก็เลื่อนสองครั้งสามครั้งวันนี้มาถึงเลื่อนไอ้ที บ่มีของเจ้า มีของคอย มาถึงแล้ว <laughs> มาลุ้นกันมาเกะลุ้นกัน ว่ามันจะเป็นยังไง ไม่มันเป็นดังรูปภาพหรือเปล่านะมารีวิวพร้อมกันนะครับผม แต่ก็เลื่อนแต่ว่าอย่าว่านะครับผมอยากยกเลิกเขาเราสั่งอะไรกลัวเขา
จริงๆเนี่ย
ก็สงสาร
พี่บ่าว
คนส่งเหมือนกัน
ไม่เคยมาถ่ายหรอกแต่ ครั้งนี้ผมขอแบบสักหน่อยเถอะ
เอาเลยเลย
เพราะว่าอะไรเพราะว่า <laughs> ผมอยากเห็นไอ้ซิงค์น้ำที่พี่บ่าวสั่งเนี่ยมันนานมากเลยกว่าจะถึง
เลื่อนอะไรครั้งเลย แล้วมันก็จะว่าอะไรยกเลิกเขาก็ยังไงมันสงสารเขาเหมือนกัน
สงสารเขา
ร้านเขา
แต่เขาไม่สงสาร
เป็นไรก็เราก็ไม่ได้รีบอะไรนะแกะดูนะ
อ๋อ อันนี้คือซิงค์น้ำเหรอ
ใช่
ราคาเท่าไหร่นี่
900 กว่าบาท
900 กว่าบาท
หม้อหม้อนี้ดูไปแบนๆอยู่
ทำไมมันเป็น แบนๆจังเลยพี่บ่าว
มันดูก่อนข้างในเป็น <laughs> มันเป็น
อ้าว
โอ้ไม่เต็มว่า18อัน
โอ้นานแล้วมันไม่มีแล้วข้างในมันก็มีแล้วแค่รองน้ำเฉย
โอ้เนี่ยมีเรื่อยๆในกล้องในบาโต้ตัวไหนเนาะ ไว้ไปนะ
ก็สนใจแล้ว ไอ้ยามลุ้นกัน
ถ่ายวิดีโอแบบไม่ได้ตัดต่อนะทุกท่าน
เห็นไหมตาต่อเลย ได้สิ่งนี้นี่ครับเดินโอ้สวยดี
โอ้
นี่ที่คุณได้
อันนี้ สั่งมานานมากเลยกว่าจะได้
โอ้เอานี่เดี๋ยวดู
ไหน
โอ้แบบ
ทิ้งนี่
สมกับที่รอคอยหรือเปล่านี่
ไหนเนาะ
สมอยู่ดูก่อนเช็คกัน
ตรงปกหรือเปล่า
ตรง
ตรงปกอยู่
ดูก่อน
พี่บ่าวได้ทักไปถามร้านเขาไหมทำไมมันนาน
ไม่ทักแหละ ผมว่าแหละเราก็ไม่รีบเลยเราก็ให้โอกาสเขาบ้างเถอะเขา
ให้โอกาสเขา
ใช่
ให้โอกาสเขาส่งของ
เฮ้ย ก็มี ก็กันสนิม
อันนี้คือเป็นแบบอะไรสเตนเลสบ่
เป็นเลส
กันสนิม
โอ้ของ
แล้วก็
สมัน
ดีนะนี่
มี
สมันเปง
โอ้
ก็มันมีรุ่
กูไปแบบอาบูหรือแบบแบบ
น 300ก็มีแต่ว่าตัวบุบเนาะโอ้ย
ไหน
นี่เห็นไหม
เนี่ยอันนี้เลย
โอ้ยมันดันได้อยู่
มันนานเนาะมันไปผสมเนาะไปเลย
ได้อยู่โอ้ยนิดหน่อย
แล้วกันสนิมบอกนี้ก็มีพวก น้ำให้ไง
มีอะไรบ้างนี่ของแถมมัน
ก่อนน้ำถ้าไม่มีก่อนน้ำนี่ นี่ <laughs> เดี๋ยวตากล้องนี้ก่อนเห็นหรือเปล่ากล้องเรา
เนี่ยท่าน
นะครับผมนี่ก็
นี่บอกที่ใส่ก๊อกน้ำ
ใช่ในฝั่งนี้
นี่มันเขาเจาะมาให้แล้วเนี่ยนี่ไหน
ใช่
นี่
ให้ยูแล้วนี่ก็เจอนะกันนะ
แล้วก็แค่สวมเฉย
นี่มันเขาเจาะมาให้แล้วนี่
นี่ นี่เป็นน้ำทิ้ง
นี่เขาเจาะมาให้แล้ว
ก็โอเค นะก็บุบนิดนึงเข้าไปได้แล้ว ก็ไม่ซีเรียสหรอกเนาะ อันนี้ตัวต่อกรองน้ำลงมา
เฮ้ยไม่ถือว่าบุบนี่เอาดึงคืนแล้วเมื่อกี้นี่
ตัวกันสนิม ตัวชุด300ก็มีแต่ว่ามันว่าเลย
เดี๋ยว มีก๊อกน้ำเอาแล้ว
อย่างเดียวตอนนั้น
สเมิร์ทมันจะไปได้บ่
เดี๋ ยวนี่เราก็ทำให้ก่อนเดี๋ยวสงกรานต์เขามาเขาเคลียร์โอ้โห นี่
ผมว่านะแนะนำนะใช้แบบปั๊มออโต้แบบค่อยๆนะ
นั่นแหละก็จะใส่ไปนั่นแหละ
เนาะมันจะได้จบๆไปเลยเนาะ
นี่มันก็จะมีอะไรนี่อะไรนี่
อะไรนะ อะไรนะ
มันจะมี
นั่นมันเดินไปกัน
ไฟฉายหรือเปล่านะ
อ๋อนี่มา
ไหนนั่นมันเดินไปไหนเนี่ย
โอ
ไม่ใช่
้
เออน่ะ
ใช่อยู่นี่
นี่อยู่นี่
นี่
ตัวกันน้ำล้นนี่น้ำล้น
แต่น้ำล้น
ออกมานี่ไง น้ำล้นก็ออกมานี่สบายไอ้ลงข้างล่าง
เออเอา
โอเค รู้เรื่อง
เดี๋ยวท่าน
ก็ รอนานสินานอยู่นะ
โอ้ให้ไปเรียนเราให้จู
เออ
เอ็ดนะ
เห็นพี่บ่าวบนอยู่เรื่อยๆนะ
เออ
ได้ยินเสียงรถนั่นใช่แน่ๆเลยสิงน้ำเลย
ตอนแรกว่า
เออเนี่ย
จะยกเลิกแล้วโอ้ยเอารอ
ให้จูเออมืออู้นะก็นะ
ฮะ
อะไรอู้เอ็ดนะ
นี่ดูเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันว่าจะใช้ได้เปล่า
เมื่อนะ เจ็ดว่าป้าตัวเลือดนะ
นี่ มันปั๊มน้ำนี่ใช่
โอ้ใส่อย่างนั้นเลย
เออ
มันก็อันนี้เป็นที่พักถ้วยไปพักชามมา
หรืออุ้มไม่ได้เนาะพี่บ่าว
ไหนโอ้ไป
ถ้าสมมุติว่าจะแนะนำแบบนี้มันกินไฟเนาะไอตัวนี้ถ้าทำเหมือนปั๊มนะ
ไหน เออ นั่นแหละ
ใส่คล้ายๆลูกลอยหรือว่าอะไรเนี่ยนะ
เออโอ้ซื้อปั๊มดีกว่า
คล้ายๆตัว
โอ้เอามาเนี่ย
ปั๊ม ในดีกว่า
อันการ์ดนั่น
อั
อืม
นมันทำงานปิดเปิดปิดเปิดเนาะมัน
ใช่
เออ
ไม่ดีเนาะ มันไม่เหมือนปั๊มออโต้เนาะที่เขาทำมาแบบนั้นเนาะ
เห็นไหม ก็โอเคอยู่
เยอะนะเกี่ยววะ
เออเอา
ก็มีอยู่ก็
แต่เขากำลังกินแกงปลาอยู่
อืม รายใหญ่เลยนะ
เดี๋ยวนี้ติดตั้ง
สมกับที่รอคอย หรือเปล่า
ก็อย่าว่าแล้วก็โอเคอยู่ก็ตามนั้นแหละตามภาพอยู่ ตามภาพอยู่
อันนี้คือตามหน้าปกไหมตรงปกอยู่เนาะ
เออ เออ ตรงอยู่
ตรงอยู่
ก็
900บ่
900 กว่าบาท
900 กว่าบาท
มันมี300มี300แต่เขาไม่ได้แถมนี่ไง นี่ เนี่ยเขาไม่แถมพวกครอบครัวเลยนี่
อ่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่
อืม ก็
มีเคยสั่งของแล้วรอนานกว่านี้มีไหมหรือไม่
ไม่มี
เวลา
ไม่มีอันนี้นานสุดนะ
นี่ครั้งแรก
งานให้ช่างยกด้วยนะ
เออ
เดินดูอย่าง
อ๋อปกติมันนานแล้วพี่บ่าวก็จะยกเลิกได้เนาะ
เบิ้ม
ใช่
แต่ว่าอันนี้มัน
แต่
เนี่ยไม่เลิกเลย
ก็เลยเห็นใจเขาหน่อย
แต่พี่อยากยกเลิกก็มาถึงเห็นเขาเห็นในคลิป ร้านเขาที่เขาส่งเขาแบบก็ ของกลับไปเยอะไง
อ๋อก็คือเห็นในคลิปใน
เออ
YouTube เยอะว่าขอความกรุณาใครที่สั่งของ
เออ ใช่ เออนั่นแหละ
ให้รับของ
อืม
แต่จริงๆอ่ะเขาก็ผิดเงื่อนไขที่เขาส่งของแล้วมันล่าช้า
ใช่ ใช่
จริงๆเขาก็ต้องยอมรับตรงนี้
ใช่
แต่พี่บ่าวก็สงสาร
อืม
ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรช้าก็รอรับได้อยู่
รอ
เราได้
รอก็รอเนาะ
เราก็รอ
เราก็ไม่รีบเราก็ไม่รีบไงเราก็ทำไปเรื่อยใช่ไหม
ทำไปเรื่อยๆหนึ่งก็พัก
เออใช่
มันก็ไม่นานเกินรอ
เออ ไปเอาเขาชมคะแนนไป
อ่ะชมเลยเหรอเอาเลยเหรอ
วางเขาได้ป่ะ
ไปเดี๋ยวถือให้นะเอาไป
ถือ
นี่ค่อยถือโทรศัพท์ให้ดิ
กล้องผม ไม่กล้องผมมัน
มาเหรอ
ไปถือนั่นเลย
โอ้ตัว
ไป
แย่งกันถือ
วางหลุมเข้าหลุมได้ป่ะ มา เห็นมาลองวางหลุมเลย โชว์ในเลย
โชว์ได้บ่
เออ
โอ้ ไฟต้องมาแล้วนี่ ชัวร์นี่
ยัง มาวางเลย ไม่ได้ก็บากจบ โอ้โห เนียบเลย
โอ้
ยังรู้ ยังรู้
โอ้
ยังรู้เนาะ
จะปูกระเบื้องเนาะ
เดี๋ยวกระเบื้อง อันนี้รุ่นนี้ต้องปูเบื้องก่อน ปูเบื้องก่อนแล้วค่อยเอานี่ลงนะ
ใช่หรือเปล่าพี่บ่าวดูดี
ใช่ ใช่เลย
ผมว่ามันกระเบื้องมันต้องเข้าร่องนี้พอดีนะนี่
ไหน
นี่
ไม่ กระเบื้องจะอยู่ข้างในนี้
นั่นแหละ
เออ นี่แหละต้องปูเบื้องก่อน เดี๋ยวก็ซิลิโคนยาข้างนอกจบเลย
เออ แบบนั้นบอก
ใช่
ตรงนี้ต้องเว้นหรือเปล่านี่ ข้างในนี่ต้องเว้น ไม่ต้องปูหรือเปล่า
ไหน นี่ใส่ปูนหน่อย นี่ใส่ปูนหน่อย ปูน
เออ นั่นแหละ
เออ
ปูแค่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เออ ได้ก็ได้ เราปูนี่ได้ แต่ว่าถ้าจะดีต้อง เนี่ย คนไหนแน่
ไว้ง่าย เจ้าปูกระเบื้องหมดเลย ยกเว้นในข้างในนี่ไม่ต้องปู
ข้างในนี่
กระเบื้อง
เออ ใส่ปูน เออ ปูน
เออ นั่นแหละความหมาย
นั่นแหละเออ โอ้ สวยนะ
สวย เจ๋ว สวย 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 เจ๋ว อันนี้คือ ถ้าแบบนึกภาพว่าเป็นปูกระเบื้องเสร็จแล้วจะหรูเลยเนาะ
เอาเบื้อง เอาสีดำๆ ทึบๆ หน่อย
โอเค
ทึบหน่อย ไม่ทางแก๊สนั่น
เจ๋ว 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 เจ๋ว
สวยเนาะ
เออ ผมก็ได้ยินเสียงรถ ผมจำได้ ผมก็เลยรีบมา ใช่
โอ้ เจ๋วเลยนะ โอเคครับ
เออ
ก็ไอ้นายมาชม รู้สึก <laughs> เออ
ปกติมันจะเข้ามาแต่ที่บ้านผมไง
ก็บอกว่าดูจากบ้านไอ้นายหรือเปล่า รู้ๆ มันก็โอเค เขามาเลย อ่ะ โอเค พรุ่งนี้ก็น่าจะได้เริ่มหาซื้อกระเบื้องก่อน
อันเบอร์ที่เอาจะมอบไปลงในพุทธิ
เออ เจ๋ว เจ๋ว
ของแถวนี้ต้องบอกว่าบ้านในพุทธิแหละ ต้องเข้ามาบ่อย
นี่นะ ดู
ขาย เออ ที่แฝกหรือไปรษณีย์
เจ๋วเลยครับผม
บ้านในพุทธิ
นี่ตั้งนี้ นี่
โอเคครับผม
นี่ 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 เจ๋ว สวยงาม ผ่านอยู่
เจ๋ว เจ๋ว เจ๋ว
สวยเนาะ โอเคครับ รอครับ สวัสดีครับ